ขึ้นไปบนวัดกันนะคะ ไปทำบุญ
โอ้โหจะไปครับ โอ้ยก่อนไหนพอ เบรก
เดี๋ยวเรา ต้องซื้อดอกไม้ถวายตรงนี้นะคะ
ว่ายังงงเลย
นั่นเป็นบริเวณวัด กุฏิข้างใน
ไปแล้วไป
เราก็มาตอนแรกเราต้องไหว้พระตรงนี้ก่อนนะคะ พอไหว้พระเสร็จแล้วเราก็มาตรงนี้นะคะ แล้วก็เรามาปิดทองนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ปิดทอง เดี๋ยวเรามาปิดทองกันก่อน
นี่ครับมองเห็นตรงนี้นะครับมองตรงนี้เลย หลวงปู่นอยโลคือหลวงปู่เป็นสิ่งที่ว่าจิตใจของพวกเราใช่ไหม เมื่อเรามีสิ่งที่ว่าจิตใจของเราเป็นความศรัทธาของหลวงปู่ใช่ไหมครับและความศรัทธามันก็เกิดของตัวเราครับแรงของตัวตั้งใจเดินไปนะภาวนาขอพรเองนะทุกสิ่งของเราทั้งหมดถ้าเรามีจิตศรัทธาของหลวงปู่เราจะขออะไรขอได้ง่ายขึ้นนะแค่หลวงปู่นอนหลวงปู่นอนเพื่ออะไรหลวงปู่นอนเพื่อทุกคนมารอดใต้โลกครับรอดไปนะไม่ไปติดกับตัวเราติดกับตัวต่างๆที่อยู่คนละทิศคนไปนะมีสิ่งที่ดีเราสร้างตัวเราใหม่นะครับ ก็สามรอบแล้วที่ขอได้เลยขออะไรนะ ขอได้เลยถ้าเราสำเร็จเข้ามา อยู่ที่พัก
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ลอดใต้โลงปู่นะคะ เป็นความสิริมงคลต่อชีวิต แล้วก็มีโชคมีลาภ ในรอบที่สองค่ะ อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งค่ะ รอบหนึ่ง
กราบลงกราบลงสามครั้ง กราบ อีกมือตั้งขึ้นมือโดนให้มันโดนหัว กราบลง เข้าให้หน้าศอกตรงหัวเข่า ตรงหัวเข่า กราบขึ้นมาแล้วก็พนมมือ
บริเวณวัดนะคะ
น้องมีแก่เปล่า
ตรงนี้ก็ มานั่งสมาธิได้นะ บรรยากาศร่มรื่นมากๆค่ะ ภายในบริเวณวัดนะคะทุกคน วัดตะเคียนทองนี่ก็ จะมี ประวัติที่ น่าติดตามนะคะ แล้วก็เป็นที่เก็บศัสตราวุธ ของ สมเด็จพระเจ้าตากสินด้วยนะคะ มีทั้งหอกและกระดาบนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนวัดตะเคียนทองด้วย ภายในบริเวณวัดก็จะมีหญ้าเขียวชอุ่มนะคะ ก็ปลูก หญ้าเขียวขจีนะคะ สวยมาก แล้วก็บริเวณนี้เป็นโบสถ์นะคะ เดี๋ยวเราไป ชมโบสถ์ด้วยกันค่ะ ภายในรอบบริเวณวัดนะคะ พัทธสีมานะคะ โบสถ์สวยงามวิจิตรการตานะคะ ภายในบริเวณอุโบสถนะคะ ภายในบริเวณวัดตะเคียนทองนะคะ หรือวัดของหลวงปู่กวนอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภายในพระอุโบสถนะคะ ข้าง ด้านข้างนะคะ ก็จะ เป็นที่เก็บของศัสตราวุธของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็น ดาบหรือพระแสงนั่นเอง ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นหอกค่ะ ก็จะมีน้ำมนต์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปปิดแผ่นทองพระกันนะคะ อาวุธของ สมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ อันนี้เป็นพระแสงนะคะ หรือดาบนั่นเองค่ะ พระแสงนะคะของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชภายในอุโบสถนะคะ หรือโบสถ์นั่นเองนะคะ ของวัดหลวงปู่กวนนะคะ หรือวัด ตะเคียนทองนั่นเองค่ะอำเภอแกลงจังหวัดระยอง อันนั้นก็จะเป็นดาบนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหอกค่ะ น้ำมนต์ของศาสตราวุธจะมีทั้งสองฝั่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมนต์ของ พระแสงนะคะ ส่วนโน้นก็จะเป็นน้ำมนต์ของดาบ โอหอกค่ะหอก บริเวณวัดนะคะก็จะสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็น วัดที่สะอาดสะอ้านแล้วก็สวยมากๆค่ะ วัดตะเคียนทองหรือวัดหลวงปู่กวนอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ วัดนี้เราเคยมาหลายรอบแล้วนะคะทุกคน หลายครั้งมากๆ แล้วก็ประทับใจทุกครั้งที่มานะคะ เพราะว่าสวยแล้วก็สะอาดมากๆค่ะ ทุกครั้งที่เรามาก็มีโชคมีลาภนะคะ เดี๋ยวเรามาเคาะ ระฆัง นะคะเพื่อเป็น สิริมงคลต่อชีวิตเนาะ เป็นระฆัง เดี๋ยวเราดูบริเวณรอบ พระอุโบสถด้านนี้ค่ะ เป็นอุโบสถที่สวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวเราลอง มุมเห็นเขตบริเวณวัดทั้งหมดเลยนะคะ สวยงามมากๆ นี่คือ อุโบสถวัด ตะเคียนทองอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ ในโบสถ์นี้ก็เราเข้าไปเมื่อกี้นี้นะคะ เป็นที่ เก็บบรรจุนะคะศาสตราวุธของพระสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ แล้วก็วัดหลวงปู่กวนนี่ก็เป็นที่ บนศาลาที่เราไปไหว้เมื่อกี้เป็นที่เก็บสรีระนะคะ ที่ ไม่เน่าไม่เปื่อยนะคะของ ร่างของ พระสรีระของหลวงปู่กวนค่ะนะคะ เดี๋ยวบริเวณรอบนอกแบบนี้นะคะ เราเดินไปดูกันรอบๆนะคะอุโบสถกันนะคะว่าจะสวยงามแค่ไหน บรรยากาศอย่างที่เห็นเลยค่ะเย็น เย็นมากๆนะคะแล้วต้นไม้เยอะมากแล้วก็เย็นนะคะ เนี่ยก็จะมีน้ำใสๆในโอ่งให้เราเห็นแบบนี้นะคะ เนี่ยเขาก็เก็บน้ำไว้นะคะเวลาฝนตก คือเป็นวัดที่สะอาดสะอ้านมากๆนะคะแล้วก็ ครูบาอาจารย์ท่านก็จะมีกุฏิล้อมรอบนะคะแล้วก็บริเวณนี้ก็น่าจะเป็นสำหรับทำพิธีอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะก็จะมีเก้าอี้ แล้วก็มีธรรมาสน์นะคะ หลายองค์พอสมควรนะคะธรรมาสน์องค์ใหญ่สำหรับพระประธานแล้วก็ธรรมาสน์สำหรับพระนะคะที่อยู่ในพิธีสำหรับสวดอะไรแบบนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะนี้นะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีธรรมาสน์ของ พระ นะคะ สวยงามค่ะ สวยงามมากๆนะคะ ก็ เป็นวัดในดวงใจอีกวัดหนึ่งนะคะที่มาทุกครั้งก็ ประทับใจทุกครั้งที่มา นั่นก็คือ วัด หาดตะเคียนหรือเปล่า นะคะ อำเภอแกลงจังหวัดระยองนั่นเอง นะคะ ไปไหนกันน่ะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณวัดรอบๆนะคะทุกคนให้ดู สวยงามไหมคะสวยเนาะ สวยมากๆค่ะ นะคะ ร่มรื่นมากๆสำหรับคนที่ไม่ได้มานะคะหญิงก็พยายามถ่ายให้ดูทุกมุมแล้วนะคะในเขตพื้นที่ของ พุทธวาสนะคะเขตพื้นที่ของวัด สวยๆให้ทุกคนได้ชื่นชมด้วยกันนะคะบริเวณวัด หาดตะเคียน นะคะ อำเภอแกลงจังหวัดระยอง นั่นเองค่ะ สวยงามมากๆค่ะ เดินรอบอุโบสถให้ครบ3รอบนะคะ เดิน เพื่อความเป็นสิริมงคล นะ เพื่อความเป็นสิริมงคลของเรานะคะแล้วก็ขอสิ่งใดก็จะสมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะแล้วก็ในรอบๆอุโบสถก็จะมี พัทธสีมา นะคะ จะมีพัทธสีมาล้อมรอบเลย นะคะ